เราต่อไปพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดสุโขทัยค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยนะคะจัดกิจกรรมชิมช็อปของดีจังหวัดสุโขทัยจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ที่บริเวณตลาดท่าน้ำรับเสด็จอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะคุณณัฐพงศ์สุดวิสิทธิ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมชมชิมช็อปของดีสุโขทัยตามโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดของกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี 2566 นะคะในครั้งนี้ค่ะทางด้านของคุณทวัฒน์สายสมท่านพัฒนาการจังหวัดสุโขทัยก็ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ทั้งนี้ครับโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดของกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี 2566 นะครับก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มอาชีพสมาชิก และก็เป็นการประชาสัมพันธ์และก็เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์ของสมาชิกกองทุนด้วยแหละครับให้เป็นที่รู้จัก และก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้น เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจระดับรากฐานนะครับส่งเสริมการขายสินค้าชุมชนกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นหมุนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งและก็ยั่งยืนด้วยแหละครับ